ครับ มาเจอกับลุงโก้ก็มาทำกับข้าวนะครับ กับข้าวง่ายๆ สไตล์ลุงโก้นะครับเนาะ วันนี้จะทำอะไรก็มาติดตามชมกันครับ เริ่มด้วยใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดนะครับ ใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องมากครับ พริกแกงนี่เป็นพริกแกงใต้นะครับ ผัดแล้วเขาจะออกมาเหลืองขมิ้นนะครับ เหลืองหอมนะครับ ผัดพริกแกงให้เหลืองให้หอมครับ ให้หอมครับ ผัดไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ นะครับ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวเขาจะกระเด็นนะครับ นะครับ พอพริกแกงหอมได้ที่แล้ว ก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับ วันนี้ลุงโก้ใช้เป็นชิ้นของกระดูกหมูอ่อนนะครับ กระดูกอ่อนหมูครับ กระดูกอ่อนนี่ก็เหลือจากการทำต้มจืดหน่อไม้นู่นแหละครับนะ ก็มาทำเป็นเมนูวันนี้ครับ นี่ครับ พอมันใส่ไปผัดแล้วก็เติมน้ำสักหน่อยนะครับ เราก็จะเรียกว่าตุ๋นเอาไว้ครับ นี่ครับ เรียกว่าตุ๋นเนาะ ภาษาที่เขาเรียกว่าตุ๋นไว้ให้เขาสุก ให้เขานิ่มสักหน่อยนะครับ ก็เนื้อส่วนที่เป็นเนื้อกระดูกเขาจะเหนียวสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ไม่เหมือนเนื้อสันนะครับ หรือนี่นะครับ แล้วก็เราก็มานี่ครับ ทำความสะอาดหน่อเหลียงครับ เด็ดส่วนที่มันแข็งออกนะครับ หน่อเหลียงนี่เขาจะมีเป็นรากนะครับ เราต้องเด็ดออกนะครับ เด็ดออกไปครับ เมนูวันนี้ก็คือผัดกระดูกอ่อนใส่หน่อเหลียงนะครับเนาะ ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนใส่หน่อเหลียงนะครับ ครับ หลังจากนี้เราตุ๋นไว้นิ่มพอสมควรแล้วครับ เราก็เอาหน่อเหลียงใส่ลงไปครับ ใส่แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้หน่อเหลียงเขาโดนความร้อนให้เขาสุกนะครับ เมนูนี้ใครจะผัดแบบแห้งๆ เหมือนคั่วกลิ้งก็ได้นะครับ แต่สำหรับครัวลุงโก้เราจะชอบให้มันมีน้ำคลุกคลิกนะครับ เพราะมันจะได้ขยำเข้ากินอร่อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นน้ำปรุง เป็นน้ำซอสปรุงนะครับ สำหรับน้ำซอสปรุงนี่ลุงโก้เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าลุงโก้จะทำเป็นน้ำซอสไว้ แล้วก็จะชิมรสชาติ ไม่ให้มันเค็ม ไม่ให้มันหวาน ไม่ให้มันนี่ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมานี่ครับ พริกแดง พริกชี้ฟ้าแดงหั่น แล้วก็ใบมะกรูดหั่นใส่ลงไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับกระดูกอ่อน ผัดพริกแกงกระดูกอ่อนหน่อเหลียงนะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ